สวัสดีครับทุกท่านครับผมหมออั้ม อิราวัตนะครับ วันนี้ก็มาตามกระแสนะครับ IceBucketChallenge Thailand นะครับ ก็ ขอท้า 5 คนเลยแล้วกัน 3 คนมันน้อยไปนะครับมี 5 คนที่อยากจะท้ามากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าท่านจะรับคำท้าผมหรือเปล่านะครับส่วนผมเองนั้น ถึงแม้ว่าจะ รับคำท้าก็ยังบริจาคให้กับมูลนิธิที่ผมอยากจะบริจาคอยู่แล้วด้วยซึ่งเห็นด้วยกับคุณปลื้มกับคุณสู้ชิงมากนะครับกับมูลนิธิกระจกเงานะครับเพราะว่าเอาไว้ให้เขาได้มีงบประมาณในการระดมทุนหาบุตรหลานของทุกๆท่านที่ หายไปนะครับที่อาจจะสูญหายนะครับให้ติดตามมาถึงครอบครัวอย่างสวัสดิภาพนะครับ โอเคครับผม ก็ขอท้า5คนดังนี้นะครับคนแรกเลยนะครับอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์ครับ คนที่2ครับอาจารย์ สิโรจน์คล้ามไพบูลย์ครับจะองอาจเฉยเลยอาจารย์สิโรจน์คล้ามไพบูลย์นะครับคนที่3อาจารย์พิชพงษ์สวัสดิ์ครับ คนที่4นะครับอาจารย์ชูวัฒน์ฤกษ์สิริสุขนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับคนนี้เสี่ยบุ้งครับอุลต้าแดงแดงสยิวนะครับคุณประกรณ์พรชีวางกูลนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ5ท่านนี้นะครับจะดูว่าใครจะรับคำท้าผมบ้างนะครับสำหรับผมเองนั้น โอ้ยจะหนาวไว้นี่ฮะ สามทุ่มครึ่งแล้วนะฮะวันนี้ก็พอดีเลิกคลินิกนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูน้ำแข็งกันนะครับนี่ <coughs> น้ำแข็ง จริงๆเทกันสดๆนะครับ นี่ฮะ หมดเลยแล้วกัน โอเค เอาละวะ5ท่านนะครับอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์คล้ามไพบูลย์นะครับอาจารย์พิชพงษ์สวัสดิ์นะครับอาจารย์ชูวัฒน์ฤกษ์สิริสุขนะครับแล้วก็เสี่ยบุ้งอุลต้าแดงแดงสยิวนะครับ24 ชั่วโมงนะครับ เจอกันนะครับ มีอะไรอยู่ในโอเคครับ สุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ